เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตลิหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวการ์ดตัวละครประจำสัปดาห์ที่มีชื่อว่าน้องหมิงหมิงนะครับผมก็ความสามารถพิเศษจะมันมันดูเหมือนแบบว่ามันยำเนาะแต่ว่าความสามารถพิเศษมันมีอันนึงที่ถือว่าที่ถูกปรับเข้ามาใหม่นะครับก็คือจะเป็นอ่าเมื่อก่อสร้างอาคารเนาะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายตำแหน่งที่ยืน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน marble เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกันย้ายอัญเชิญสูงสุดสามครั้งด้วยกันส่วนอีกอันหนึ่งคือเมื่อทอยเต่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่เส้นทางเปลวเพลิง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็นหุ่นกระบอก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่าย marble นะครับผมของค่าประทานพื้นฐานแล้วก็สุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนเมื่อ ฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ฉันจะทำให้ marble ของฝ่ายตรงข้ามหายไปก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ แน่นอนว่าคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะถ้าเกิดตกหมิงหมิงเมื่อไหร่คือมึงชิบหายอ่ะ คือชิบหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้มันถามว่าน่าหาไหมคือมันน่าหาเว้ยมันไม่ใช่ไม่น่าหาแล้วเพชรอ่ะมันบอกเลยว่าใช้ปริมาณเยอะมากๆนะครับผมก็แน่นอนครับวิธีการหาให้ก็คือมันเป็นแบบว่า มันเป็นแบบเดิมอ่ะก็สะสมนะครับผมพวกชุดอ่ามีกี่เพาเนาะขอเรียกว่าเป็นกี่เพาแล้วกันเซตกี่เพานะผมอย่างละสองใบเพื่อแลกเป็นวัตถุดิบแลกเป็นของมิงมิงสะสมโคมไฟของมิงมิงห้าใบเพื่อแลกเป็นหน้ากากสิงโตและแน่นอนถ้าเกิดคุณสะสมครบก็แน่นอนแลกเป็นอีโวหรือตำนานก็ได้นะผมแต่ตำนานจะต้องเติมเงินเพื่อจะทำให้เป็นระดับโหดเลยว่าได้นะครับส่วนอีเวนต์ต่างๆก็เดี๋ยวค่อยอธิบายคราวหน้าแล้วกันเออ ก็พอดีมันนี้นี่เนาะคือวิธีการหาของมิงมิงอ่ะมันมันก็ดูเหมือนง่ายนะเอาจริงๆมันไม่ใช่ว่าไม่ง่ายมันก็ดูเหมือนง่ายเนาะแต่ว่าบอกเลยว่าเพชรอาจจะเผาผลาญเยอะแน่นอนนะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไปได้ฝากกดติดตามให้กันนะผมคืออาจจะดูว่าเออทำไมมันรีวิวง่ายแป๊บเดียวคืออีเวนต์จี้ผมจะรีวิวแยกนะผมย้ำนะจี้จะแยกส่วนการ์ดก็จะเอาไว้อย่างนั้นแหละอ่าการ์ดจะรีวิวแค่การ์ดจี้ก็คือรีวิวแค่จี้นะจ๊ะเดี๋ยวบางคนอาจจะสับสนกันเนาะครับผมว่าเออทำไมไม่รีวิวทั้งการ์ดและไม่รีวิวทั้งจี้ก็จะแยกเป็นแบบส่วนๆไปละกันนะครับผมบอกเลยว่าโหแม้แต่ด่านอ่ะผมยังไม่ได้รีวิวเลยเพราะว่าผมว่าคนน่าจะรีวิวกันเยอะแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหลังละกันนะครับโอเคซึ่งคลิปแนวนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย